ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์รุ่งเรืองเร็ว โอ้โห คุณรู้ไหมว่านี่เป็นช่วงยอดฮิตใช่ไหมคำถามยอดฮิต ราศีที่หน่อยจะบอกคุณนะคือ ราศีของคนที่เห็นค่าในเวลาและโอกาส คุณรู้ไหมบางคนบอกโอ้โหครูนึกว่าจะบอกราศีอ่ะเล่าให้ฟังก็ได้นะ ถ้าคุณจะบอกว่าราศีช่วงนี้คุณดวงไม่ดีคุณรู้ไหมเจ็ดปีที่ผ่านมาของนิดหน่อยเนี่ยถ้าดูกันตามดวงนะคุณจะเชื่ออะไรเรื่องของคุณนะแต่ถ้าดูกันตามดวงเนี่ยเจ็ดปีนิดหน่อยที่ผ่านมาคือเหมือนราหูเข้าเป็นตามตามดวงเลย จริง ๆ แล้วทำไมนิดหน่อยถึงสร้างชีวิตของตัวเองมาได้ในเจ็ดปีเหมือนกัน นึกออกปะมันอาจจะเป็น feeling ที่แบบเหนื่อยหน่อย แต่ถ้าเรายังทำอยู่ถ้าเราทำถูกที่ทำถูกทางหาโอกาสให้ตัวเอง ไม่ใช่พอดวงดี คุณก็ไม่ทำอะไรเลยเหรอ หรือดวงไม่ดี คุณก็ไม่ทำเหรอ คุณว่าเป็นไง ชีวิตจะดีไหมยังไงก็ไม่ดี ต่อให้คุณดวงดีหรือดวงไม่ดี ถ้าคุณไม่ทำอะไร ดวงคุณก็ไม่ได้ดีขึ้นทั้งนั้นแหละ นี่ถึงบอกว่าถ้าคุณจะไปฟังดวงมา แล้วคุณบอกว่ามันดวงดีหรือมันดวงไม่ดีนะ ทางเดียวที่คุณทำได้ในทุกวันนี้คือ ไม่ใช่ยอมจำนนต่อโชคชะตาคุณต้องทำให้ได้ดีที่สุดมากเท่าที่ทำได้ เหมือนนิดหน่อยอะทำไมเจ็ดปี ทุกคนบอกนิดหน่อยเหมือนกันว่าดวงไม่ดีราหูเข้าเจ็ดปี นึกออกปะแต่นิดหน่อยยังสร้างชีวิตทุกวันได้ เพราะมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะ มันอาจจะต้องสู้หน่อย แต่นิดหน่อยก็ทำนิดหน่อยก็ทำให้ถูกที่ฝ่าฟันหาความรู้ทำทุกอย่างเจ็ดปีผ่านมานิดหน่อยมีชีวิตในแบบที่หน่อยต้องการแล้ววะแล้วพอวันนี้ปุ๊บบอกอ้าวราหูออกดวงจะดีขึ้นกว่าเดิม แปลว่าอะไรก็ดีกว่าเดิมแล้วไง แล้วดีกว่าเดิมในแบบที่คุณมีองค์ความรู้มีความสามารถ คราวนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งหมดนี่หมายถึงบอกคุณจะเชื่ออะไรในชีวิตคุณแล้ว แต่คุณจะเชื่อดวง คุณจะเชื่อจักรวาล คุณจะเชื่อเสกอะไรก็ได้ทั้งหมดในชีวิต แต่ไม่มีศาสตร์ไหนหรอกที่บอกให้คุณนั่งอยู่เฉยๆเพราะฉะนั้นที่นี่หน่อยจะบอกคุณก็คือ จงเตรียมพร้อมในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะดวงดีดวงไม่ดีเรื่องของคุณ แต่ต้องเตรียมพร้อมให้ตัวเอง ลงมือทำให้ตัวเอง เรียนรู้ให้ตัวเอง เพราะถ้ามันดวงดีขึ้นมาล่ะ คุณก็แค่ทวีคูณไง แต่ถ้าวันนั้นคุณดวงดี แต่คุณไม่มีอะไรเลยในชีวิตอะไม่มีแม้กระทั่งความรู้ว่าจะหาเงินจากไหน ไม่เรียนรู้ด้วย อยู่เฉยๆ คุณว่าดวงดีทำอะไรคุณได้ ก็ดวงไม่ดีอยู่ดี เพราะฉะนั้นคุณต้องเริ่มลงมือทำอยู่ให้ถูกที่เรียนรู้สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะดวงดีดวงไม่ดี คุณก็สามารถที่จะทวีผลจากมันได้ เพราะฉะนั้นนะถ้าใครชอบแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเชื่อยังไงเชื่อให้คุณได้ผลตลอดดวงดีดวงไม่ดีเรื่องของมัน ฉันสามารถที่จะ control ดวงของฉันเองได้ นิดหน่อยมีเป็นแบบ manifest planner นะก็คือเป็นเราทำทุกวันเลยเราพูดดีกับตัวเองยังไง list กับตัวเองยังไง list ทักษะที่ต้องเรียนรู้กับตัวเองยังไง เริ่มที่ตัวเองก่อน แล้วโลกจะเปลี่ยนไปยังไง ค่อยให้มันทวีผลในสิ่งที่ฉันทำเพราะฉะนั้นคอร์สนี้นะคะ สามสิบ วิธีเปลี่ยนคุณให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดนะ นิดหน่อยมีเป็น manifest planner เลยสอนให้คุณคิดดีกับตัวเอง เตรียมพร้อมกับตัวเอง ฝึกทักษะให้กับตัวเอง เราเรียนกัน หนึ่ง ปีเต็มด้วย เป็นคอร์สออนไลน์คอร์สเดียวที่เรียนกัน หนึ่ง ปีเต็ม มีไลฟ์ทุกเดือนให้คุณมาเช็คชีวิตทุกเดือนอ่ะ อย่าไปจิตตกว่าใครเขาบอกดวงคุณไม่ดีกำหนดโชคชะตานั้นด้วยดวงคุณเอง คุณเป็นคนควบคุมโชคชะตานั้นด้วยตัวของคุณเอง เปลี่ยนจากเช็คดวงอะเป็นมาเช็คตัวเอง ว่าฉันต้องทำอะไรต้องขาดอะไร เป็นไปไม่ได้ที่ชีวิตคุณจะไม่เปลี่ยน เพราะนิดหน่อยเป็นหลักฐานให้คุณเห็นแล้วว่าใครเขาบอกดวงนิดหน่อยไม่ดีอะเจ็ดปีนิดหน่อยยังทำมาได้ และตอนนี้ดวงดีแล้วมันจะขนาดไหน คุณเลือกที่จะเป็นสิ่งที่ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเอง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่ตัวคุณเอง ใครสนใจนะคะ ทักมาได้ที่ ไลน์ แอดคุณนิดหน่อยนะ S I K R U N I Z Z N O I ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ แล้วเราอยู่กันยาวๆ เรียนกันแบบไลฟ์ทุกเดือนเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ